บทที่สี่สิบ คำพูดของชายหนุ่มผู้เป็นแขกทำให้เด็กสาวเจ้าของบ้านรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจด้วยเธอพอจะเดาได้ว่าเขากำลังจะพูดเรื่องอะไรกับเธอ คุณป้าท่านอยู่หรือเปล่าครับนี่ เพิ่มเกียรติถามพร้อมกับสอดสายสายตามองไปรอบๆบริเวณนั้น อยู่ค่ะ คุณเพิ่มเกียรติต้องการพบท่านเหรอคะ ดิฉันจะได้เข้าไปดูท่านให้ ปริยานุชตอบแล้วก็รีบย้อนถามเพราะขณะนี้เธอมีความปรารถนาที่จะให้มีใครสักคนหนึ่งมาขัดขวางการสนทนาระหว่างเธอกับเขาเสีย เปล่าครับ ผมไม่มีธุระอะไรกับท่านหรอก ไม่เห็นท่านผมก็เลยถามดู ผมมานี่ผมมีธุระกับคุณน้องต่างหาก เขาพูดด้วยท่าทางกลุ้มกลิ่มและแววตาเจ้าชู้อันเป็นกริยาซึ่งนางสาวนวกิจคนสุดท้ายแสนที่จะชิงชัง พร้อมกันนี้เธอก็ได้เฝ้าคิดขุ่นเคือง เจียนตลอดจนเด็กรับใช้ ตลอดจนเด็กรับใช้ที่พากันเงียบหายอยู่ข้างใน หลังจากที่ได้จัดน้ำมารับรองเพิ่มเกียรติแล้วก็ไม่มีใครเยี่ยมกลายออกมาอีก กริยาเงียบงันครุ่นคิดของเด็กสาวทำให้เพิ่มเกียรติสุวานิชมีโอกาสพินิจดูเธอเต็มตา ยิ่งมองยิ่งพิศ ปริยานุชก็ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูอย่างจับจิต ตึงตราตึงตราในความรู้สึกของเขา ชายหนุ่มเจ้าเล่ห์ ฉะนั้นความปรารถนาที่จะได้เป็นเจ้าของความน่ารักน่าเอ็นดูนั้นจึงเพิ่มขึ้นจนเขาต้องให้คำมั่นสัญญากับตนเองอีกครั้งอย่างมั่นคงว่า ถึงอย่างไรเราก็จะต้องพยายามหาทางแต่งงานกับเด็กคนนี้ให้ได้ เราคงเสียดายแทบขาดใจตายหากเธอต้องตกไปเป็นสมบัติของชายอื่น ฮะ แต่คนอย่างนายเพิ่มเกียรติจะแพ้ใครนั้นอย่าหวังเลย คุณน้องไม่อยากทราบเรื่องที่ผมจะพูดกับคุณน้องบ้างหรือครับ เพิ่มเกียรติพยายามถามด้วยท่าทางพระเอก ไม่หรอกค่ะดิฉันไม่ชอบการทราบเรื่องของคนโน้นคนนี้ ปริยานุชตอบโดยไม่ต้องเสียเวลาคิด ซึ่งถ้าหากไม่มีเรื่องของพี่สาว มาเป็นปมด้อยให้ชายหนุ่มยืนเหนือกว่าแล้ว เธอจะไม่ยอมให้เพิ่มเกียรติมานั่งอยู่ในเขตบ้านสวนของเธอเป็นอันขาด คำตอบของปริยานุชทำให้แขกหนุ่มของเธอรู้สึกขุ่นเคืองเล็กน้อยเพราะมันเป็นการแสดงออกมาอย่างเปิดเผยว่า เธอไม่มีเยื่อใยไมตรีต่อเขาแม้แต่น้อย คุณน้องเข้าใจผิดครับเรื่องที่ผมจะพูดนี่ไม่ใช่เรื่องของคนโน้นคนนี้ มันเป็นเรื่องของเราโดยเฉพาะ อ๋อผมหมายถึงคุณน้องกับผม เพิ่มเกียรติพูดหน้าตาเฉย เขายิ้มยั่วเมื่อแลเห็นเด็กสาว นั่งเม้มริมฝีปากแน่นโดยไม่พูดว่ากระไร ในที่สุดก็ได้พูดต่อไปว่า ผมขอพูดอะไรกับคุณน้องสักสิบห้านาที เชิญค่ะ ปรียานุชตัดสินใจอนุญาตอย่างไม่สะทกสะท้าน ชายหนุ่มขยับกายไปมาก่อนจะพูดขึ้นว่า ผมคิดว่าเราไปหาที่สงบสงบพูดกันไม่ดีหรอครับ อย่างเช่นในส่วนของคุณน้อง เพิ่มเกียรติพยายามหาบรรยากาศที่โรแมนติกด้วยความเพ้อฝันว่า เด็กสาวที่อ่อนต่อโลกอย่างนางสาวนวกิจคนสุดท้าย หากอยู่ใกล้ชิดเขาในที่บรรยากาศเช่นนั้น และได้ฟังถ้อยคำที่ออดอ้อน วอนรักอันไพเราะของเขา มีหรือจะใจแข็งปฏิเสธรักของเขาได้ แต่ดิฉันคิดว่าที่ไหนๆก็พูดได้ เสียงของปริยานุชเกือบจะห้วนด้วยลืมตัว ส่วนเพิ่มเกียรติแทนที่จะขุ่นใจในน้ำเสียงและคำพูดของเด็กสาว ใบหน้าแหลมเสี้ยมของเขากลับยิ้มแย้ม เพราะเขาคิดลำพองอยู่ในใจว่า ฮะ ยายหนูน้องนี่คงจะกลัวเสียศักดิ์ศรีลูกผู้หญิง ว่ายอมตกลงรับรักเราเร็วเกินไป เลยไม่ยอมไปพูดกันในสถานที่ที่มีบรรยากาศโรแมนติก ถ้าเช่นนั้นผมก็ตามใจคุณน้อง ชายหนุ่มยอมตกลงตามเด็กสาว เขาอึกอักเล็กน้อยก่อนที่จะเริ่มเรื่องว่า คุณน้อง เอ่อ คุณน้องไม่แปลกใจบ้างหรอกหรือครับ ที่ผมยอมทำทุกอย่างตามคำขอร้องของคุณน้อง อย่างเช่น เรื่องที่เกี่ยวกับคุณนาฏวดี พี่สาวของคุณน้อง ทั้งๆที่พี่พงศูนย์ซึ่งเป็นพี่ชายญาติที่เคารพของผมกำลังถูกหลอกลวงอยู่ตลอดเวลา คุณพงศูนย์ถูกหลอกลวงเรื่องอะไรไม่ทราบคะ ปริยานุชถามเสียงเย็นชา โธ่ คุณน้องไม่น่าจะมาถามผมเลย ในเมื่อเราทราบกันดีอยู่ด้วยกันแล้ว ดิฉันไม่ทราบค่ะ เด็กสาวไม่ยอมรับรู้ อ้าว ก็เรื่องเมื่อครั้งที่พงศูนย์ตาพิการ และพักรักษาตัวอยู่ที่สุริยาน้อยน่ะ ไม่เป็นการหลอกลวงกันเหรอครับ ในเมื่อผู้ที่ไปอยู่พยาบาลพี่พงศูนย์คือคุณน้อง ไม่ใช่คุณน้อย แต่พี่พงศูนย์ที่น่าสงสารของผมยังเข้าใจว่าเป็นคุณน้อยอยู่จนทุกวันนี้ นอกจากนั้นผมยังอยากจะคิดว่า ขอโทษที่ผมขอพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า เดี๋ยวนี้พี่สาวของคุณน้องกำลังหลอกลวงพี่ชายของผมต่อไปว่า เธอยังรักเขาอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งๆที่ผู้ที่เธอรักดูเหมือนจะเป็นนายวิรัตรัตนวงศ์นั่นเสียแล้ว คุณเพิ่มเกียรติทราบได้อย่างไรกันคะ ว่าพี่น้อยของดิฉันไม่ได้รักคุณพงศูนย์ คุณดูถูกน้ำใจพี่น้อยของฉัน เสียงของปริยานุชสั่นเล็กน้อยเพราะความโกรธ นายสุวานิชหนุ่ม นายสุวานิชหนุ่มแบมือทั้งสองออกมาเบื้องหน้า พร้อมกับยักไหล่เล็กน้อยเมื่อพูดว่า เปล่า ผมไม่ได้ดูถูกน้ำใจพี่น้องของ พี่น้อยของคุณน้อง ผมพูดตามความเป็นจริง คุณน้องลองไปเล่าให้ใครฟัง และถามใครดูเถิดครับ สำหรับเรื่องนี้แล้ว คุณน้องก็คงจะทราบเองว่า ทุกคนมีความรู้สึกเหมือนกับผม โธ่ มีอย่างที่ไหนครับ คู่มั่นเจ็บไม่เคยเหลียวแล ซ้ำมีเพื่อนชายเป็นคู่ควง พี่พงศูนย์ขอร้องให้ พี่พงศูนย์ขอร้องให้ไปรับกลับกรุงเทพ คุณน้อยไพร่ไปเที่ยวสงขลาปีนังกับนายวิรัต จนคุณน้องต้องได้ไปแทนอีก เมื่อวันงานที่สุริยาก็แอบไปพบคุยกัน ในเมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ คุณ คุณน้องจะว่าผมดูถูกน้ำใจพี่น้อยของคุณได้อย่างไร และเพียงแต่พูดความจริงเท่านั้น ถ้อยคำของเพิ่มเกียรตินั้น ความจริงก็มีเหตุผลน่าฟังอยู่มิใช่น้อย แต่ปริยานุชไม่ต้องการให้ผู้ใดเข้าใจพี่น้อยของเธออย่างเขาอีก ด้วยเธอเกรงว่าวันหนึ่งพงศูนย์สุริเยนจะพลอยเข้าใจเช่นนั้น ถ้าเขาบังคับรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นโดยละเอียด ทั้งนี้ก็เพราะปริยานุชไม่ต้องการแลเห็นนายสุริเยนผิดหวังในตัวพี่สาวที่รักของเธอ ดังนั้นเธอจึงพูดด้วยเสียงหนักแน่นว่า แต่ถึงอย่างใดดิฉันก็รู้และเข้าใจจิตใจพี่สาวของดิฉันดีค่ะว่ารักคุณพงศูนย์มากมายเพียงใด มันเป็นการรู้การเข้าใจของคุณน้องเพียงคนเดียวกระมังครับ ผมเชื่อว่าถ้าเปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้ให้พี่ชายของผมทราบ พี่ชายของผมก็จะต้องมีความรู้สึกและเข้าใจอย่างผม ขณะพูดเขาได้มองดูเด็กสาวผู้นั่งอยู่เบื้องหน้าอย่างผู้ชนะ ในเมื่อเขาให้ได้แลเห็นแวววิตกปรากฏอยู่ที่หน้าและดวงตาของเธอ และก่อนที่ปริยานุชจะพูดว่าอะไร เขาก็ได้พูดต่อไปว่า แต่ผมจะไม่เปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้กับพี่พงศุนหรอกครับ เพราะผมเห็นแก่คุณน้อง ในเมื่อได้ขอร้องผมไว้ ผมเคยบอกคุณน้องแล้วนี่ครับว่าต่อให้เรื่องสำคัญและเรื่องยิ่งใหญ่กว่านี้ ผมก็ทำเพื่อคุณน้องได้ ขอบใจค่ะ ปริยานุชบอกอย่างเสียไม่ได้ ทั้งเฝ้าภาวนาขอให้เจียนออกมา ก่อนที่เธอจะได้ฟังคำรำพันรัก อันแสนที่จะสะอิดสะเอียนของเพิ่มเกียรติ คุณน้องจะไม่ถามผมบ้างเหรอครับว่า เหตุใดผมจึงจะยอมทำทุกอย่างเพื่อคุณน้อง ชายหนุ่มตีหน้าเจ้าชู้ถาม ไม่มีความจำเป็นที่ดิฉันจะต้องสอบถามนี่คะ เด็กสาวพูดด้วยใบหน้าบึ้งตึง แต่เพิ่มเกียรติไม่เอาใจใส่ เขากลับมีใบหน้ายิ้มแย้มเมื่อถามขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นคุณน้องก็ทราบแล้วสิครับว่า คุณน้องมีความสำคัญเพียงใดสำหรับผม เขาหยุดนิดหนึ่งเมื่อทำหน้าเศร้าและมองปริยานุชด้วยดวงตาห้อยละเหี่ยก่อนที่จะแสดงบทรักต่อไปว่า คุณน้องมีความสำคัญต่อผมประดุจดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ที่มีต่อมวลมนุษย์ทีเดียว แม้จะมีอารมณ์ขุ่นมัว ปริยานุชนวกิจก็อดที่จะนึกสงสารและสังเวชขบขันบทรักของเพิ่มเกียรติไม่ได้ ซึ่งในความรู้สึกนึกคิดเหล่านี้ได้มีความชิงชังเหยียดหยามปนอยู่ด้วย เออ คุณน้องครับ ผม ผมอยากบอกให้คุณน้องทราบว่า คุณน้องคือดวง โอ้ สวัสดีค่ะคุณลุงขุนขา ปิยานุชผุดลุกขึ้นยืน และร้องเรียกบุรุษผู้มาใหม่ ด้วยน้ำเสียงอันแจ่มใส ทั้งที่ท่านขุนเพิ่งเดินพ้นประตูรั้วเข้ามาได้ไม่กี่มากน้อย การผุดลุกขึ้นยืนร้องเรียกท่านขุนอรรถการ ชาญอรรถการ เป็นการทำให้การพูดรำพันรักของเพิ่มเกียรติต้องชะงักลง ฉะนั้นเขาจึงเต็มไปด้วยความหัวเสีย เมื่อเหลียวไปพบทนายชราประจำตระกูลสุริเยน ซึ่งกำลังจะก้าวขึ้นบันไดมา โดยมีปริยานุชเดินเข้าไปต้อนรับด้วยกิริยาอันร่าเริง เชิญลุงขุนสิคะ น้องกำลังคิดถึงลุงขุนอยู่ทีเดียวค่ะ นางสาวนวกิจคนสุดท้ายพูดเสียงใส อ้อ คุณเพิ่มเกียรติหรอกเหรอครับ ผมนึกว่าคุณน้องคุยกับแขกที่ไหนซะอีก ท่านขุนทักทาย พร้อมกับยกมือขึ้นรับไหว้ชายหนุ่ม ปริยานุชได้พาลุงขุนของเธอมานั่งยังเก้าอี้ตัวที่อยู่ใกล้เพิ่มเกียรติ และพอทรุดตัวลงนั่งเรียบร้อยแล้ว ท่านขุนก็ชวนนายสุวานิชสนทนาขึ้นอีกว่า คุณเพิ่มเกียรติมานานแล้วเหรอครับ ครับ ชายหนุ่มฝืนใจตอบ พลางคิดสาปแช่งผู้เกิดก่อนอยู่ในใจที่มาขัดขวางจังหวะอันงดงามของเขา ขวางอีตาแก่นี่เหลือเกิน เมื่อไหร่จะเป็นลมเป็นแล้งตายไปสักทีนะ วันเนี้ยโอกาสกำลังเหมาะทีเดียว น้อย มาเป็นมารได้ ยังไงให้เราพูดจบเสียก่อนก็ยังดี ยายหนูกำลังจะใจอ่อนอยู่แล้วทีเดียว ต่อจากนั้นเพิ่มเกียรติก็ได้ทนร่วมวงสนทนาด้วยอีกครู่หนึ่ง แล้วก็เอ่ยคำอำลาปริยานุชกลับ เพราะเขารู้ดีว่าวันนี้เขาคงจะไม่มีโอกาสพูดเรื่องรักกับเด็กสาวเจ้าของบ้านอีก ในเมื่อท่านขุนผู้ชราไม่มีท่าทีที่จะอำลากลับไปง่ายๆ วันนี้เลิกเสียแล้ว ไว้รอวันต่อไปดีกว่า ชายหนุ่มปลอบตนเอง ก่อนที่จะตัดสินใจลาปริยานุชและขุนชาญอรรถการ เพิ่มเกียรติกลับไปแล้ว ท่านขุนก็เอ่ยถามปริยานุชขึ้นว่า คุณเพิ่มเกียรติมาคุยอะไรกับคุณน้องบ้าง แม้จะรักและเคารพท่านขุนดุจญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งของเธอ ปริยานุชก็ยังมีความละอายที่จะบอกท่านขุนตามความเป็นจริง ว่าเพิ่มเกียรติกำลังขอความรักจากเธอ ดังนั้นเธอจึงเลี่ยงตอบว่า คุยหลายเรื่องค่ะ แต่ละเรื่องน่าเบื่อทั้งนั้น พอน้องแลเห็นคุณลุงขุนมา น้องดีใจจนเกือบจะร้องชัยโยออกมานะคะ นั่นสิ ถึงได้ลองทักลุงขุนเสียงแจ๋ว ท่านขุนพูดพร้อมกับมองดูผู้เกิดทีหลังอย่างเอ็นดู ครั้นคิดอะไรบางอย่างได้ ท่านขุนก็ถามปริยานุชว่า ลุงขุนลืมถามไปว่าคุณเพิ่มเกียรติมาทำความรำคาญให้คุณน้องบ่อยหรือเปล่าครับ หมู่นี้เข้ามาบ่อยเหมือนกันค่ะ ปริยานุชตอบเบาๆ สีหน้าและแววตาที่แจ่มใสของเธอเปลี่ยนแปลงไปเมื่อหวนคิดว่า ภายในสองวันนี้เพิ่มเกียรติคงจะมาที่บ้านสวนอีก เพื่อบอกเรื่องที่เขาพูดค้างอยู่ ทั้งเขาคงใช้ความลับในเรื่องที่เกี่ยวกับนาฏวดีเป็นการบังคับให้เธอต้องรับทางอ้อม ปิยนุชยังคิดไม่ออกว่าเธอจะจัดการอย่างไรดีสำหรับเรื่องนี้ เพราะลุงขุนแท้ๆ คุณน้องถึงต้องมาพลอยรับบาปไปด้วย ครั้งแรกถ้าลุงขุนบอกคุณพงเสียตามตรงว่าคุณน้อยไม่อาจไปสุริยาน้อยได้ เรื่องยุ่งยากทุกอย่างคงไม่เกิดขึ้น สุภาพบุรุษสูงอายุพูด พลางมองดูปิยานุชอย่างเห็นใจ ในเมื่อรู้ดีว่าเพิ่มเกียรติมีความรู้สึกอย่างไรต่อเธอ มันไม่ได้เป็นความผิดของลุงขุนหรอกค่ะ น้องไม่อยากคิดว่าเรื่องเนี้ยมีผู้ใดผิด เด็กสาวรีบบอกอย่างอ่อนหวาน เพื่อไม่ให้ท่านขุนเป็นกังวลในตัวเธอ แต่ลุงขุนคิดว่าเรื่องเนี้ยคุณน้องต้องมาลำบากและเป็นผู้รับเคราะห์อยู่คนเดียว แต่การเป็นตัวแทนคุณน้อยไปสุริยาน้อย และการต้องมานั่งตีหน้าชื่น ฝืนใจพูดจากับคนเกลียด ลุงขุนทายถูกใช่ไหมว่า คุณน้องเกลียดคุณเพิ่มเกียรติ ผู้เกิดก่อนถามในประโยคท้าย ค่ะ น้องเกลียดเขา ปริยานุชรับคำเสียงหนัก ท่านขุนเอนกายพิงพนักเก้าอี้แล้วถอนใจเบาๆ เมื่อพูดอย่างตริตรองว่า เอ ลุงขุนคิดไปคิดมา ชักอยากจะบอกให้คุณพงษ์ทราบความจริงเสียแล้ว คุณน้องจะได้ไม่ต้องทนฝืนสนทนาปราศัยกับคุณเพิ่มเกียรติต่อไป โอ้ ลุงขุน โปรดอย่าทำเช่นนั้นค่ะ ลุงขุนเคยบอกน้องเองไม่ใช่เหรอคะ ว่าคุณพงษ์ศูนย์จะโกรธมาก หากทราบว่าทุกคนร่วมมือกันหลอกลวงเธอ นางสาวนวกิจคนสุดท้ายรีบห้ามอย่างตกใจ แต่ลุงขุนจะพยายามพูดให้เธอโกรธน้อยลง หรือไม่โกรธเลย ท่านขุนพูดและยิ้มกับปริยานุชอย่างปลอบใจ เด็กสาวส่ายหน้าช้าๆ อย่างไม่เห็นพ้องด้วย ดวงตาคู่งามที่เหม่อมองออกไปเบื้องหน้าของเธอ เป็นประกายหม่น เสียงของเธอแผ่วเมื่อพูดว่า ถึงคุณพงศูนย์จะไม่โกรธ น้องก็ไม่อยากให้ลุงขุนทำเช่นนั้นค่ะ เพราะ เพราะอะไรครับ ท่านขุนรีบซักถามก่อนที่เธอจะพูดจบประโยค เพราะมันเป็นต้นเหตุให้คุณพงศูนย์เสื่อมศรัทธาในความรักของพี่น้อยที่มีต่อเธอค่ะ และ และเธออาจจะรักพี่น้อย น้อยลงกว่าเดิม ปริยานุชบอก พร้อมกับมองดูผู้เกิดก่อนด้วยสายตาวิงวอน ขอร้อง ท่านขุนยิ้มแล้วก็มองดูผู้พูดอย่างเอ็นดู และชื่นชมระคนกัน พลางคิดคำนึงอยู่ในใจว่า คุณน้องที่น่ารักน่าสงสารของลุงขุน ความเป็นเด็กดีของคุณน้องนี่เอง ทำให้คุณพงษ์พูดว่า คุณน้องเป็นเด็กดีและน่ารัก แม้เธอจะได้พบคุณน้องไม่กี่ครั้ง เฮ้อ คุณพงษ์ของลุงจะรู้สึกอย่างไรหนอถ้ารู้ว่า คุณน้อยในโลกมืดที่สุริยาน้อย คือคุณน้อง ลุงขุนให้สิ่งที่น้องขอไม่ได้เหรอคะ ปริยานุชถาม อย่างน้อยใจ เมื่อแลเห็นท่านขุนนั่งนิ่ง ไม่ได้ตอบว่ากระไร ทำไมลุงขุนจะให้ไม่ได้ แต่ลุงขุนรู้สึกว่า ลุงขุนได้ให้ความทุกข์แก่คุณน้อง น้องกราบขอบพระคุณลุงขุนค่ะ ปริยานุชกราบลงบนโต๊ะตามคำบอก แล้วก็พูดต่อไปว่า ความสุขต่างหากล่ะคะ ลุงขุนขา ไม่ใช่ความทุกข์ น้องดีใจและเป็นสุขค่ะ ที่พี่น้อยและ เอ่อ พี่พงศูนย์ของน้องมีความสุข เด็กสาวพยายามเอ่ยคำว่า พี่พงศูนย์ด้วยเสียงแจ่มใส และพยายามเค้นเสียงหัวเราะออกมาเมื่อพูดจบ คุณน้องช่างเป็นน้องสาวที่น่ารักอย่างนี้เอง คุณพงษ์ถึงได้พูดกับลุงขุนเมื่อวานนี้ว่า ท่านขุนแกล้งกล่าวไม่จบประโยค อันทำให้ปียานุชซักถามว่า คุณพงษ์ศูนย์พูดกับลุงขุนว่าอย่างไรคะ เอ่อ เธอพูดถึงน้องนะหรือคะ ครับ พูดถึงคุณน้อง ผู้เกิดก่อนตอบแต่คำถามประโยคท้าย และถ่วงเวลาด้วยการยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม เด็กสาวจึงซักขึ้นอีกด้วยความอยากรู้ว่า พูดว่ายังไงคะ เธอว่าอะไรน้องบ้างคะ คุณพงษ์เธอไม่ได้ว่าอะไรคุณน้อง เธอเพียงแต่ชมกับลุงขุนว่า คุณน้องท่าทางเป็นเด็กรักพี่รักน้อง และคุณน้องเป็นเด็กดีและน่ารักมาก ท่านขุนพูดพร้อมกับลอบสังเกตเห็นว่า ใบหน้าอันน่าเอ็นดูของปริยานุชแดงระเรื่อขึ้นเล็กน้อย ดวงตาคู่งามของเธอเป็นประกายเจิดจ้าขึ้นวูบหนึ่ง แล้วก็กลับสู่สภาพปกติ เธอพยายามยิ้มให้ร่าเริงเมื่อพูดว่า น้องขอบพระคุณคุณพงศ์สุนของลุงขุนค่ะ ที่กรุณาพูดว่าน้องเป็นเด็กดีและน่ารักมาก แต่คุณพงศ์สุนเธอจะทราบได้อย่างไรกันคะว่าน้องเป็นเด็กดี ในตอนท้ายเสียงของเธอแปลงปลาไปเล็กน้อย และในที่สุดเธอก็ได้เปลี่ยนเรื่องสนทนาใหม่ด้วยการพูดขึ้นว่า ตายจริง น้องชวนลุงขุนพูดอะไรต่อมีอะไรเสียเพลิน น้องยังไม่ได้ถามลุงขุนเลยค่ะว่า ลุงขุนมีธุระอะไรกับน้องหรือเปล่า เปล่า ลุงขุนไม่มีอะไรหรอก นอกจากผ่านมาทางนี้ คิดถึงคุณน้องก็เลยแวะมาเยี่ยม ท่านขุนตอบ น้องกราบขอบพระคุณลุงขุนอีกครั้งค่ะ ที่กรุณาคิดถึงน้อง ปริยานุชพูดอย่างอ่อนหวาน วันนั้นท่านขุนผู้ชราได้สนทนาอยู่ที่บ้านสวนเป็นเวลานาน จึงได้ลาเด็กสาว ที่ตนรักและเอ็นดูกลับ โดยอดที่จะพกเอาความห่วงใย ในเรื่องที่เกี่ยวกับเพิ่มเกียรติกลับมาด้วยไม่ได้ ทั้งนี้ก็เพราะท่านขุนแลเห็นใบหน้าของปริยานุชซีดเผือดเมื่อเพิ่มเกียรติเอ่ยคำอำลาว่า ผมลาคุณน้องก่อนนะครับ อีกวันสองวันผมจะกลับมาเยี่ยมคุณน้องอีก ผมหวังว่าคุณน้องคงยินดีรับฟังเรื่องที่ผมจะมาสนทนาด้วย และคงให้ความกรุณาผม แหม อยากรู้จริงว่าเจ้าเด็กเจ้าเล่ห์คนนั้นพูดเรื่องอะไรกับคุณน้องนะ ขุนชาญอรรถการคิดคำนึงด้วยความไม่สบายใจ พงศูนย์สุริเยนค่อยๆเดินจรดปลายเท้าเข้าไปในห้องนั่งเล่นด้วยฝีเท้าอันแผ่วเบา เมื่อเห็นคนใช้ได้เข้าไปรายงานว่า นาฏวดีได้มาคอยอยู่ในห้องนี้ ความตั้งใจที่จะแกล้งเย้าให้คู่มั่นสาวใจ ตกใจสลายไป เมื่อพบว่าคู่มั่นของเขาไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ รอคอยการมาของเขาดังเช่นทุกครั้ง หากแต่บัดนี้เธอได้ยืนหันข้างให้เขาอยู่ที่หน้าต่างด้านขวามือ กิริยาของเธอดูเหม่อลอยจนเขารู้สึกประหลาดใจ เพราะเขามั่นใจว่าเธอไม่ได้เบื่อมองอะไรนอกหน้าต่างนั้น หากแต่เธอคงจะครุ่นคิดอะไรบางอย่างอยู่ เธอจึงไม่ได้ยินแม้เสียงฝีเท้าของเขาซึ่งเดินใกล้เข้ามา คุณน้อย เขาเรียกเธอเสียงเบา นุ่มนวล แต่กระนั้น นาฏวดีก็ยังสะดุ้งตกใจเล็กน้อย ผมขอโทษที่ทำให้คุณน้อยตกใจ พงศูนย์พูดยิ้มยิ้ม พร้อมกับเอื้อมมือไปจับมือเล็กๆของคู่มั่น มาลูบคลำอย่างแสนรัก เมื่อกระซิบบอกต่อไปว่า หายตกใจหรือยังคนดี ถ้ายังผมจะได้เรียกขวัญให้ น้อยไม่ได้ตกใจค่ะ นาฏวดีพูดเสียงหวาน พร้อมกับตวัดตาคอนคู่มั่นของเธอน้อยๆ เมื่อกี้คุณน้อยกำลังคิดอะไรอยู่ บอกผมได้ไหม นายสุริเยนถามเสียงอ่อนโยน เมื่อพานาฏวดีมานั่งที่เก้าอี้นวมตัวยาว น้อยไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะ นอกจากยืนดูอะไรเพลินไปนิดเดียว เธอปฏิเสธเสียงแผ่ว ในเมื่อคำพูดของเธอไม่สู้ตรงกับความจริงนัก คุณน้อยมีธุระอะไรกับผมหรือเปล่า ถึงได้มาหาผมที่สุริยา ทั้งที่เราตกลงกันไว้ว่า หกโมงครึ่งผมจะไปรับคุณน้อยที่ชื่นชีวา พงศูนย์เอ่ยถามอย่างสงสัย มีค่ะ นางสาวนวกิจตอบสั้นๆ แวววิตกทุกข์ร้อนปรากฏที่ใบหน้าและดวงตา ชายหนุ่มจึงรีบซักถามขึ้นอีกว่า น้อยมาชวนคุณพงศูนย์ไปเยี่ยมคุณป้าค่ะ เมื่อคืนอยู่ดีๆ ท่านก็เป็นลมไป แต่พอแก้หายแล้ว ท่านกลับซึมไป ไม่พูดไม่จากับใคร แม้แต่กับยายน้อง จบบทที่สี่สิบ